นี่นะครับถังแก๊สของผมผมก็ใช้ตรงนี้ท่อนะครับอ่าท่อน่าจะประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เราก็หาชุดนี้นะครับชุดที่จะมามีตัวผู้ตัวเมียขัน ตรงนี้ก็ใส่ยางในรถนะครับเราก็ไกลตัดให้มันเป็น อ่าซินกัน รั่วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราก็ใช้ขวดน้ำนะครับที่เราจะ เอา ถ้ามันเข้าไม่ได้ก็ลนไฟสักหน่อยแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ชุดนี้ก็เอาเอ็นรัดไว้ตอกหลักลงไปในดินนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับ ชุดนี้ก็ใช้ตรงที่สวมสายยางแล้วก็ใช้รัด ใส่กาวตรงนี้ตรงนี้ก็ใส่ ชุดตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตรงที่แก๊สออกมานี่ก็ท่านผู้ชมก็ตัดยางในรถใส่ครับข้างในนี้ ชุดที่ ตรงที่ท่อล้นนะครับหรือขี้มันออกมานี่ครับตรงนี้นะครับนี่ ผมใช้อันเล็กๆนี่นะครับให้มันค่อยๆดันออกมานะครับมันก็จะดันออกมาตรงนี้ก็พอดีมันมีท่อเล็ก เราก็เจาะถังนะครับวิธีเจาะถังก็แล้วแต่ใครจะหาวิธีเจาะนะครับก็มี อ่าเกลียวตัวผู้ตัวเมียก็ใส่ตรงฝั่งนี้นะครับแล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมจะใส่ฝั่งไหนนะครับใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ สูตรของผมง่ายๆนะครับแล้วก็หาถัง มาสวมนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมหาถังมาสวมลงไปนะครับ มาสวมกันลงไปก็ประมาณนี้แล้วแต่ใครจะหาถังได้แบบไหนท่อมาตรงนี้ผมก็ใส่บาวตรงนี้ ตรงนั้นผมเอายางรัดไว้ก่อนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นะครับต่อไปเราก็จะทำชุดเป็นชุด อ่าจุดหัวหัวแก๊สนะครับเราหาอยู่ครับตอนนี้ นี่แหละครับสูตรทำง่ายๆนะครับ อันนี้วันแรกที่ผมทำนะผมก็ใส่ ขี้วัวไปประมาณสามกองนี่ครับมันกองไม่ใหญ่นะครับก็ประมาณเกือบถังนะครับถังเล็กๆที่ผมเติมนะครับนี่ครับท่านผู้ชม สำคัญคือเช็ครั่วนะครับถ้าเติมน้ำเข้าไปถ้ามันรั่วมันก็จะมีซึมแล้วก็นี่นะครับ ถ้ามันมีรั่วแล้วก็เอาน้ำมาใส่อย่างนี้นะครับ น่าจะไม่รั่วนะครับ ถ้าถ้ามันรั่วถังมันคงไม่ขึ้นนะครับอันนี้คือ ผ้าเขียวนี่ก็คือเป็นการ ยัด เข้าไป อาอาจจะกันยุงลงไปไข่นะครับหรือ กันโยกไปโยกมาผมก็ใช้สายยางนี้รัดนะครับ ชุดต่อไปเราก็จะทำถังเก็บก๊าซนะครับ เก็บแก๊สขี้หมูนะครับ บางทีถ้า น้ำมันล้นมาพอดีถังที่เราได้มามันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ไหลลงมาตรงนี้ นี่แหละครับทำง่ายๆนะครับท่านผู้ชมยิ่งตากแดดยิ่งดีนะครับเดี๋ยวตากแดด มากๆแก๊สมันขึ้นมานะครับ ต่อไปเราจะต้องทำชุดเก็บนะครับถ้าแค่นี้มันไม่พอใช้นะครับ นะครับโอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ นี่ครับวิธีทำถังแก๊สของผมนะครับท่อใหญ่ฝั่งนี้ที่มีหลักปักอยู่เป็นท่อเติม แต่ท่อเล็กๆนี้เป็นที่แรงอัดและก็ขี้ จะค่อยๆไหลออกมาฝั่งนี้นะครับ คือผมนะครับกำลัง เพิ่งจะเติมแบบว่าเพิ่งจะเติมขี้วัว ครั้งแรกนะครับยังไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วก็มันเกิดแก๊สมาแล้ว พอเกิดแก๊สมาแล้วผมก็ยังจุดไม่ติดนะครับแต่ตอนนี้จุดติดแล้วครับ มาอีกแล้ว พี่เสกคนดังไฟหนึ่งเข่ามาอีกแล้วครับ เมื่อนี้เบิ่งถังแก๊สนะ สูตรถังแก๊สของผมนะครับ รู้สึกว่า อันนี้กับถังที่บ่ใส่แล้วนะครับเอามาทดลองนะครับ ท่อ ตรงนี้ไว้สิเทขี้ลงไป เดี๋ยวให้มันดันออกมันสิดันมาออกท่อน้อยๆนี่ขี้กำลังดันออกมาจั่งซี้นะครับ คือมีท่อแบบใดผมก็เฮ็ดแบบนั้นนะครับทดลองเฮ็ดนะครับ เขากำลังสิดัน ถ้าถ้ามีแก๊สมันก็สิดันออกมานะครับ นี่กำลังไหลออกมาเดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิเติม อ่าเติมขี้งัวเข้าไปนะครับไปหาขี้งัวมาเติมนะครับจักหน่อยว่า เพื่อ เพิ่มความเข้มข้นของแก๊สขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวลองไปหาขี้งัวมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับถังแก๊สแบบง่ายๆนะครับ ที่ใส่ผ้าเขียวไว้เพื่อกันให้มันโยกไปโยกไปโยกมาทางนั้นนะครับทางนี้ทางโยกไปทางใดก็เอามายัดเข้าไปนะครับกันยุงลงไปไข่ นะครับท่านผู้ชม แก๊สขี้งัวแบบทดลองแบบบ้านๆสูตรนี้ว่ามันง่ายที่สุดละเห็นหลายสูตรผมงงเลยไปเบิ่งหลายสูตร นะครับสูตรนี้ว่ามันก็ของเฮ็ดง่ายนะเพราะว่าถ้าเฮ็ดยากหลายผมบ่ค่อยอยากเฮ็ด ตอนนี้เตรียมถังเก็บไว้อยู่นะครับ เพราะว่าสิหาถังมาเก็บ แก๊ส ให้เขาดันออกมานะครับ สิได้มีแก๊สสำรองหลายๆ ก็คงต้องไปหาขี้งัวมาเติมกันครับมื้อนี้ นี่ครับคือขี้วัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปตักน้ำมาใส่นะครับว่าเราจะมาคนๆแล้วก็เติมลงไปสักถังหนึ่งนะครับวันนี้ ได้ขี้วัวมาแช่น้ำแล้วก็คนๆครับพี่น้องเลยคนเข้าไปนะครับให้มัน เป็นเหมือนโอวัลตินนะครับเพี้ยอ่อนนะครับเพี้ยอ่อน นะครับ กองชิ้นใหญ่ๆออกนะครับที่มันจะเข้าไปในท่อของเราไม่ได้นะครับ เทใส่ทีละนิดนะครับ เดี๋ยวยังทำให้ไม่มาตรฐานอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งคิดค้นขึ้นมานะครับ ไหลลงไปครึ่ง นี่ครับเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับเดี๋ยวจะเติมเข้าไปอีกนะครับ ยังไม่ล้นออกมานะครับตรงนี้ เพราะว่า ตอนนี้เขาก็จะขึ้นสูงขึ้นมาอยู่นะ ท่อท่อนี้ ถ้ามีแก๊สนะแรงดันเขาจะบีบให้น้ำออกมานะครับ นี่ครับสูตรทดลองเตาอาขี้แก๊สขี้วัว เดี๋ยวขอเวลาเติมแป๊บ